ลูกชายของเสียจัดให้ครับ
มาครับวันนี้เรามาดูน้องบอสครับผมเบอร์70
42ครับ42หมวกแดงครับเอาแล้วครับ
ไหนอ่ะ โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่2นะครับผมสำหรับน้องบอสมาครับผมมาดูยาวๆ
ดาหรือเปล่า โอเอ็นโลทีนะครับ มาดูฟิตครับ รุ่น3เตรียมตัวด้วยนะครับรุ่น3ครับ รุ่น3ครับ MX2 61ถึง100ถึง100นะครับ รุ่น3ท่านรองเปียกครับพันตำรวจเอกพยุงศักดิ์นาวันครับแล้วก็
ตอนนี้ก็หล่นอยู่ที่4แล้วนะครับน้องบอส
พี่น้อยครับ33
ที่1เป็นใครอ่ะอินคาหรือเปล่าครับ
นิคมจันมีครับปานองศรีธาตุ สมัครกันนะครับ ผมยังมองไม่เห็นอยู่นะครับ
<laughs>
ใครนำอยู่ เอาไม่ เอาเก้าอี้ไปนั่งข้างล่างนะเอาเก้าอี้นั่ง ครับ โค้งแรกครับโค้งแรกครับ โค้งแรกครับขอพยาบาลด้วยครับโค้งแรกครับ
บอสนายขี่ดีกว่านี้บอส
โค้งแรกครับรุ่นที่3เตรียมตัวนะครับรุ่นที่3สมัครได้เลยนะครับรุ่นที่3ครับ รุ่นที่3 MX2 61
ตอนนี้เป็นผู้นำนะครับผม
100นะครับ 2506ครับ
ที่ 1ตามมาด้วยที่2ที่3ที่4เป็นน้องบอสครับ
รุ่นที่3ครับ แล้วก็รุ่นที่4เตรียมตัวนะครับพอนี้เสร็จปุ๊บเราจะได้ปล่อยเลยครับ
นี่ก็จะเป็นกลุ่มหลังนะครับผม มาดูผู้นำกันต่อครับ ที่1ที่2นะครับที่3ที่4เป็นน้องบอส ไลล่าที่3อยู่นะครับตอนนี้
นักแข่งทุกท่านนะครับให้มาดูที่บอร์ดที่ ตรงกองโดยการนะครับว่าท่านแข่งรุ่นไหนผมจะเขียนป้ายบอก
โอ้น้องบอสแซงขึ้นไปอยู่ที่3แล้วนะครับ
อย่างเช่นรุ่นที่2นี้จะเป็นรุ่น
3กับ4ครับมันมากบอสเอาคืนได้ไหม
ตอนนี้ใครนำอยู่ครับเบอร์ไหนครับ
<laughs>
36ใช่ไหมครับ ใครนำอยู่ครับตอนนี้
อ้าวที่1เปลี่ยนแปลงครับผม มาดูครับผม
สายขุดนะครับสายขุดให้สมัครกับพี่อ้วนนะค ครับอ้วนทุ่งนางามนะครับวันนี้เฉพาะวันนี้นะครับ
ผู้นำนี้น่าจะเป็นน้องอิงฟ้าใช่ไหมครับ
ทีมสายฝุ่นนะครับ ให้สมัคร
มาดูสองบอสเสียบใน ไม่ได้ครับ เสียบในไม่เข้า เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับผมบอสเอาหน่อยบอส
ที่1 29นะครับอ๋ออนันดานะครับภูเวียงครับอินเตอร์โลกครับที่1 29นะครับ
เอา โอ้ยโอ้ยได้ครับได้ครับ
ที่9นะที่9นี้
อ่ะมาดูต่อครับผมบอสขึ้นที่ 3ได้ก็ไปริ้วๆเลยนะครับ
อนันยวิทย์ครับ อดุลยวิทย์ครับ ภูเวียงเอนเดโล
น่าจะไม่มีปัญหาครับผม
ขับมา3สนามน้องคนนี้เข้าวินหมดนะครับ เข้าได้อันดับหนึ่งทั้งหมดนะครับน่าสนใจมากครับ นี่ แล้วลูกชายเสเออยู่ไหนครับเบอร์42ครับ เบนเทนอยู่ไหนครับ
ที่หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ เข้าเส้นชัยได้เหรอครับ เข้าไปแล้ว
29ใช่ไหมครับ
ที่หนึ่งเข้าไปแล้วนะครับผม ที่สองก็เข้าไปแล้ว มาดูที่สามของเราครับอยู่ลูกแล้วนะนู่นครับ
ที่ 2ใครนะ27ครับ27ครับหวานเจี๊ยบครับ22ครับ ที่ลำดับที่3ใคร
เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับผม1 2 3 เรียบร้อย
70เท่าไหร่